คลัสเตอร์ที่อำเภอวังจันทร์นะครับ ก็พบว่ามีคลัสเตอร์โรงงานผลิตขวดนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีบวกทั้งหมด 5 คนด้วยกัน แล้วก็จะมีครอบครัวที่เป็นของพนักงานที่ติดเพิ่มอีก 4 คนนะฮะรวมเป็น 9 คนนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นคลัสเตอร์ของแคมป์คนงานที่ มีเป็นสาขาย่อยสาขาหลักเขาจะอยู่ที่กรุงเทพแถวบางนานะครับก็มีการติดเชื้อเพิ่มอีก 3 คน ได้ส่งผู้ป่วยไปดูแลอยู่ที่ทางกรุงเทพแล้วนะครับ ส่วนแคมป์อื่นๆนะครับ ก็พบมีบ้างนะครับ รวมถึงอำเภออื่นๆคลัสเตอร์ต่างๆ ก็กระจายออกไปนะครับ ตอนนี้คลัสเตอร์ที่ดูแล้วน่ากังวลก็คือคลัสเตอร์ของทางอำเภอแกลงนะครับ เพราะมีคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาเยอะ โดยเฉพาะที่เป็นชาวต่างด้าว พบว่าทำงานอยู่ในโรงงานครับ ทั้งโรงงานไม้ โรงงานยาง แล้วก็โรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับทำให้มีผู้ป่วยที่เป็นต่างด้าวอีกจำนวนเยอะพอสมควรครับ ที่ต้องการที่พักนะครับ มีทางอำเภอแกลงเองก็ร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะแก้ไขปัญหาตอนนี้ครับ ข่าวดีครับ ได้รับจัดสรรวัคซีนสำหรับชาวต่างชาตินะครับ อันนี้ได้รับจัดสรรมาจากทางกระทรวงกำหนดมาให้เลยว่านำวัคซีนให้ฉีดกับกลุ่มชาวต่างชาติ กลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นอายุเกิน 60 ปีนะครับ แล้วก็มีโรคประจำตัว 7 โรค รวมถึงมีภาวะการตั้งครรภ์เกิน 12 เดือนนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ กลุ่มที่เป็นนักเรียนที่จะเดินทางไป ต่างประเทศนะครับ ทางกรมควบคุมโรคได้เปิดให้ลงทะเบียนเข้าสู่ส่วนกลางแล้วนะครับ ระบบจะพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนน่าจะวันเสาร์นี้ครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาต่างหากนะครับสำหรับชาวต่างชาติในนั้นก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางนี้แหละครับ รวมถึงช่องทางระยองสู้โควิดช่องทางของสาธารณสุขจังหวัดระยองด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามรายละเอียดผ่านทางศูนย์โควิด -19 จังหวัดระยองครับ เราจะมีวัคซีนเชิงรุกกันครับเป็นวัคซีนเชิงรุกซึ่งวันเสาร์นี้เราจะมีการตรวจและฉีดที่อำเภอปลวกแดงนะครับ โดยที่จะมีการจัดทีมเฉพาะกิจนะครับ ลงพื้นที่เพื่อที่จะทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจนะครับพบว่าถ้ามีความเสี่ยงเราก็จะตรวจ ATK ให้นะครับ ถ้าตรวจ ATK แล้วปรากฏว่า negative นะครับ เราก็จะมีการฉีดวัคซีนไปเลยครับ เหมือนเป็น one stop service นะครับ นโยบาย อันใหม่นะครับ ที่จะทำเป็นเชิงรุกครับสำหรับชาวจังหวัดระยองของเราครับ โดยที่วันเสาร์นี้จะเริ่มที่ปลวกแดงนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมาทำที่อำเภอแกลงครับ ที่ตลาดสิริภิบาลนะครับ ก็ เป็นความคืบหน้าของโครงการและก็นโยบายดีๆนะครับ ที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ รวมถึงท่านดร.สาธิต ปิตุเตชะครับ รวมถึงทั้งทางอบจ.ครับ ร่วมมือกันท้องถิ่นแล้วก็ทางจังหวัดครับ เพื่อที่จะดำเนินการควบคุมโรค